สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับน้าบอลพาปลูก การศึกษาทดลองนั้นช่วยให้เกิดองค์ความรู้นะครับ แต่ว่าการศึกษาเรียนรู้ก็สามารถที่จะ ลดระยะ เวลาในการลองผิดลองถูกได้เหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับน้าบอลก็พา เพื่อนๆพี่ๆมาชมการ เตรียมแปลงปลูกนะครับ เตรียมแปลงปลูกแตงกวาแตงร้านว่ามีวิธีทำอย่างไร ให้เราทำแปลงครั้งเดียวแล้วสามารถที่จะ ปลูก ซ้ำ ตรงที่เดิมเนี่ยนะครับ ได้หลายครั้งโดยที่เราไม่ต้องเตรียมแปลงใหม่นะครับ ก็เป็นการ ลดต้นทุนแล้วก็ประหยัดเวลาไปได้ในตัวครับ โอเค มีวิธีเตรียมอย่างไรทำอย่างไรบ้างเราไปดูกันดีกว่าครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราได้ ไถตากดินเอาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ ทำการยกร่องให้มีขนาด ประมาณ 80 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ระยะห่างของสันร่องนะครับ ให้อยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า 1.50 เมตรนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นการสะดวกเวลาเราเข้าไปเก็บผลผลิตนะครับ เพื่อนๆครับ เมื่อเราได้ร่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ยกร่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ลงพื้น ปุ๋ยคอกนะครับ 1 กระสอบนะครับ สามารถที่จะใส่ได้เป็นระยะทางประมาณ 20 เมตรนะครับ ต่อ 1 กระสอบนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพื่อนๆ โดยของน้าบอลนั้นจะใช้ปุ๋ยคอกที่ได้จากฟาร์มวัวนมนะครับ ส่วนของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ใกล้ฟาร์มไก่ฟาร์มหมูก็สามารถที่จะใช้ ปุ๋ยคอกขี้วัวขี้หมูขี้ไก่ ได้ตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ได้เลยครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยคอกเสร็จนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆโรยทับอีกหนึ่งครั้งด้วย ปุ๋ยอินทรีย์เคมีตรงนี้นะครับของน้าบอลใช้ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 15-5 เป็นของ CP หมอดินนะครับ เป็นปุ๋ยที่ผสมปุ๋ยขี้ค้างคาวนะครับ โดย ปุ๋ย 1 กิโลนะครับ สามารถจะโรยได้ประมาณ 15-18 เมตรนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เราก็จะใส่สตาร์เกิลจีนะครับสตาร์เกิลจี สตาร์เกิลจีตัวนี้ก็โรยบางๆนะครับ โรยบางๆนะครับ เมื่อเสร็จจากขั้นตอนการใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใช้สตาร์เกิลจี โรยบางๆให้ทั่วอีกครั้งนะครับ ก่อนที่จะคลุมแปลงปลูกด้วยผ้าคลุมแปลงนะครับ
แล้วเบิ่งยาเขาเบิด ว่าเฮ็ดหลายๆเป็นหยัง ทุกข่อยก็มีงานทำนี่
เมื่อเราคลุมแปลงปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนปลูกก็ให้เพื่อนๆปล่อยน้ำเข้าแปลงนะครับ ปล่อยน้ำเข้าแปลงให้ชุ่ม แล้วก็ทิ้งไว้1คืน ก็สามารถที่จะ ปลูกได้เลยครับ ก็การเตรียมแปลงปลูก ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้น้าบอลก็นำสาระดีๆมาเล่าสู่กันฟัง แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยปลูกแตงมาบ้างแล้วนะครับ ก็สามารถจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์เล่าสู่กันฟังได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับที่มาดูคลิปน้าบอลเป็นครั้งแรกนะครับ ก็น้าบอลก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตาม ช่องของน้าบอลด้วยนะครับท้ายนี้นะครับน้าบอลก็ขอให้ทุกๆคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง เป็นที่รักของทุกคนนะครับ และก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนาทุกประการนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ